วันนี้นะคะพี่หวานจะมาพูดถึงสังคมไร้เงินสดค่ะ สังคมไร้เงินสดก็คือการที่เราไม่มีเงินสดติดตัวเลย และเวลาใช้เงินก็ใช้ในการโอนจ่ายผ่านแอปนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่หวานก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ มาดูกันว่าการที่สังคมไร้เงินสดเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียยังไงสำหรับคนเก็บเงินค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของสังคมไร้เงินสดค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่หวานก็ได้เป็นมนุษย์สังคมไร้เงินสดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีเงินติดตัวสักกระบาทเลยนะคะไม่มีสักบาทเดียวเลยจริงๆ ซึ่งสังคมไร้เงินสดก็คือการที่เราแบบจ่ายเงินผ่านแอปนะคะ จ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคาร ผ่านแอปธนาคารเท่านั้นนะคะ คือจะไม่ได้ใช้เงินสดในการจ่ายนะคะ โลกมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เริ่มกลายเป็นว่าแต่ละคนก็คือไม่มีเงินพกติดตัวเลยนะคะพี่หวานเองตอนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเงินในกระเป๋าเลย ไม่มีสักกระบาทนะคะ และถ้าเกิดใครที่มาถามว่าพี่หวานเก็บเงินยังไง พี่หวานขอดูกระปุกออมสินพี่หวานหน่อยบอกเลยว่า ไม่มีค่ะ เพราะว่าพี่หวานไม่มีเงินสดนั่นเอง ก็เลยไม่มีกระปุกออมสิน ไม่มีเงินที่จะ เอาออกมาหยอดกระปุก เวลาพี่หวานจะเก็บเงินพี่หวานก็แค่ทำบัญชีแยกออกมานะคะ ก็โอนไปบัญชีที่จะเก็บนั่นเอง ข้อดีข้อเสียของการที่ไม่พกตังเลยเป็นแบบสังคมไร้เงินสดนะ ก็มีนะคะ อันนี้เกิดขึ้นจากที่พี่หวานเรียนรู้เองนะ อันนี้แล้วแต่คนด้วยนะคะ บางคนอาจจะแบบข้อดีข้อเสียไม่เหมือนพี่หวานก็ได้นะคะ ข้อดีของพี่หวานส่วนตัวก็คือทำให้พี่หวานใช้เงินน้อยลง อย่างเช่นสมมติว่าพี่หวานจะไปซื้อขนมกิน แล้วร้านนั้นเขาแบบไม่ได้แบบมีให้สแกนหรือไม่ได้มี ให้โอนเงินอ่ะ พี่หวานก็จะไม่ซื้อละ ไม่สามารถซื้อได้ อันนี้ก็ประหยัดตังค์ไปนะคะข้อสองนะคะก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าเงินจะหายเพราะเราไม่มีเงินให้หายค่ะ กังวลอย่างเดียวคือมือถือห้ามหายและพยายามอย่าให้ใครล่วงรู้ความลับล่วงรู้รหัสเรานะคะ ข้อดีเนี่ยที่คิดได้เนี่ยตอนนี้ประมาณนี้นะคะ ข้อเสียมีไหมก็มีค่ะ ก็คือถ้าเกิดใครที่โดนขโมยมือถือไป ก็อาจจะโดนแฮ็ก อะไรเงี้ย เอารหัสข้อมูลการเงินไปนะคะ ข้อเสียข้อสองคือไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบเชื่ออะไรใครง่ายๆค่ะ อย่างเช่นถ้ามีแก๊ง คอลเซ็นเตอร์โทรมาให้ไปโอนเงิน หรือว่าโพสต์รับสมัครงานต่างๆ เพียงแค่ add ไลน์ แล้วคลิกลิงก์ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ศึกษาอะไรเลยว่ามันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะค่ะ อันนี้ก็ไม่เหมาะนะคะ ก็ใช้เงินสดไปดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องมีแอปธนาคารนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ โลกนี้มันก็เริ่มปรับเปลี่ยนแล้วค่ะ ยังไงเราก็จะต้องมาทำเป็นแบบสังคมไร้เงินสดแล้ว เพราะว่ามันเริ่มเปลี่ยนแล้วจริงๆ เพราะอีกหน่อยเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่บัญชีธนาคารค่ะ มันจะมีทั้งคริปโตจ่ายเงินด้วยคริปโตนู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวนะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย